คู่เลยครับจับคู่ จับคู่เลย
คู่เอาท่านี้นะเอา
อ่าอ่าเอา
เอามาแต่งไทยลุกมายืดเส้นครับลงมา
เออเลย
อยากทำ butterfly
ข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้เอาให้ได้เป็นคู่อ่ะ
ตึงตึงถ้าไม่ไหวก็ยืดให้พี่ butterfly เนี่ยตึงตึงไอ้ท่าเนี้ยโอ้
เหยียดเหยียดนี้ก่อนก็ได้
อ่าต่อต่อหาคู่เลย
เหยียดเอาเท้าชนกันครับ
โอ้โหตอนนี้ไม่ไหวเลย ร่างกายยังไม่ตื่น
ไหวเปล่าเนี่ยนี่เอ้ยหงหยกไปกินอะไรกันมา นี่ตองตองหันมานี่นี่นี่
ต่อต่อ ต่อ
แต่ปกติยืด
จับจับคู่เลยครับ
เอ่อมุ มุกับแตงไทย
คู่เอามือจับกันเออ
เอามือจับอะนั่งปลายเท้าเท้าฝ่าเท้าชนกันนะครับเหยียดเข่าตึง
ใครยังตึงไม่ได้เอาจับมือไว้ก่อนแล้วค่อยๆกระเถิบก้นออกครับมา
อ้าวก้ม
ได้แค่นี้แล้วสุดๆแล้ว
อ้าวก้มครับก้มก้มก้มเอามือติดกันก่อนแล้ว พยายามดึงเข้าหาใครใครจับกันได้แล้วพยายามดึงมือเข้าหากันครับดึงมือเข้าหากัน
ดึงลงได้โอ้โหคู่นั้นไม่ต้องดึงกันเลยมั้งนะ
ถ้ายังไม่ได้ยังไม่ได้จับมือไว้ก่อนแล้วก็งอเข่าไว้แล้วค่อยๆกระเถิบ
เหยียดได้เต็มตัวเลย เต้ยเต้ยดึงเบลไป
โอเค
เข่าเข่ายังงอเข่ายังงอเดี๋ยวนี้เข่ายังงอ
แล้วค่อยๆกระเถิบก้นก้นออก อ่าดึงให้สุดนับหนึ่งถึงยี่สิบช้าๆพร้อมกันครับ นับพร้อมกันแล้ว
คู่นี้เข่างอทั้งคู่เลยเอาคนหนึ่งเข่าตึงไปก่อน
อ่าไม่นับไม่เลิกไม่นับไม่เลิก
แตงโมเข่าตึงเอาเคดึงดึงแตงโม ค่อยๆเหยียดค่อยๆเหยียดลงมา
ดึงดึงพยายามดึงมือเข้าหากันครับดึงมือเข้าหากัน
ค่อยๆเหยียดลงมา เอาเขาแนนเข่าตึงแล้วก็แตงโมงอนิดนึงได้อ่ะเข่าตึงครับ
อ่ะแนนตึง ตึง
ดึง
โอเคพอครับ
แตงโมดึงมา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก
เออ เออนั่นแหละ ก็ไม่รู้สึกอะไรเลย คู่นี้หลังแข็งทั้งคู่เลย
จับถูกคู่จริงพี่
เจ้าถูกคู่คู่นี้ไม่ไม่ลงกันเลยอ่ะ เช้าเดินมาก็เป๋ลงมาทั้งคู่นะ
อ่ามาเซตสองครับเซตสองฝ่าเท้าชนกันครับเร็ว
เอาต่อต่อ
ฟังฟังฟัง
อ่าเซตสองฝ่าเท้าชนกันจับมือ
เอาแล้วไง
อ่าจับให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้เริ่มนับครับ
หลังคุกหน่อย
ไม่ได้เลยนะ
โทษนะครับ
เอ้ยเก่งมาก
ตรงนี้
โอเคครับดึงครับ
จับแน่นๆจับแน่นๆดิลูก
นี่ก็ตัวอ่อนแล้ว
ดึง